สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาได้นำ พระสมเด็จวัดระฆัง เป็น พระในยุคปลาย มีเนื้อหาที่ แตกราย สังคโลก ดูพื้นผิว ถ้าเราดูด้วยกล้องขยายกำลังสูงเนี่ยจะเห็น ผิวเป็นตะข่ายเล็กๆ แตกละเอียด เนื้อมันวาว คล้ายกับชามกระเบื้องเผานะครับ เส้นบังคับพิมพ์ เส้นขอบกระจก หรือเส้นวาสนา หรือเส้นผ้าทิพย์ที่เราเรียกกันเนี่ย ท่านก็ คมชัดทั้งสี่มุม ที่คลาสสิกกว่านั้นนะ เพื่อนๆดู เนื้อเกินออกมา ใต้ฐาน ซุ้มเรือนแก้วเล็กน้อย ถ้าเราเห็นเปรียบเทียบ กับ องค์ครูเอื้อเนี่ย เนื้อเกินตรงนี้จะ เยอะ กว่านิดหน่อยนะครับ แต่ก็ให้เราได้เทียบเคียง ได้เห็น องค์ความเป็นธรรมชาติของท่านนะ เราดู พระอุระเนี่ยมีร่องตรงกลางเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆไหลตกทั้งสองข้างเห็นพระสอเรือนราง ขณะเดียวกันเราเห็นหูนะ หูนี้ก็เรือนรางนะครับ เกศเนี่ยเป็นการแทง องค์นี้ไม่ได้เป็นการพาดผ่านนะครับ เป็นการแทงทะลุซุ้มขึ้นไป ขณะเดียวกันเราเห็น ฐาน เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ ฐานเนี่ยคม ลักษณะตกท้องช้างเล็กน้อย ซุ้มระฆังนี่อวบใหญ่ แต่เนื้อด้านในซุ้มระฆังนี่เราจะเห็นยุบเย้าเว้าแหว่งม้วน หดเข้าไปด้านในนะครับ ถ้าเราดูกล้องขยายกำลังสูงนี่จะเห็นชัด แล้วความหนาความบางของท่านนี้ไม่เป็นประมาณในองค์สมเด็จวัดระฆังนะครับ ครูบาอาจารย์บางท่านจึงกล่าวว่าสมเด็จบางนางหนา สมเด็จบางก็คือ นี่แหละครับ สมเด็จวัดระฆังในบาง ก้อนมวลสารลอยเลยนะครับ นางหนาก็คือนางพญา สมเด็จนางพญานี่จะหนา ท่านเปรียบเปรยไว้แค่นั้นนะครับ เพื่อนๆดู ขอบ ก็จะปริแยกออกนะ ขอบท่านก็จะไม่เรียบตึง เพื่อนๆดูนะครับ อย่างนี้ เราเราดูความเป็นธรรมชาตินะครับ ดูความเป็นธรรมชาติ อย่างน้อยๆถ้า ถ้าดูแล้วมันสบายตาถูกต้องไหมครับแต่ คำว่าสบายตาเนี่ยเพื่อนๆต้องมีข้อมูลนะครับ เพื่อนๆจะต้องมีข้อมูลมีองค์ความรู้ผ่านตามาเยอะ ดังนั้นเมื่อเราพูดคำว่าสบายตาเนี่ยเพื่อนๆคงเข้าใจความหมายใช่ไหมครับ สบายตา แต่พระที่เร่งความ ร้อนพระที่เร่งให้เก่าเนี่ย มันต้องมีข้อ ปิแยกแตก ให้เราเห็น ต้องมีร่องรอยปิแยกแตกที่มันฝืนธรรมชาติประหนึ่งว่าการสร้างขึ้น อันรวดเร็วเราก็รู้ นะ ดังนั้นคำว่าสบายตาเนี่ยเพื่อนๆ เข้าใจความหมายนะครับ คลิปนี้พ่อใหญ่มหาก็เอาเอาพระแบบบ้านๆนะครับ พ่อใหญ่มหาเก็บพระแบบนี้แหละครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ติดตามก็คงพอรู้ได้ว่าพ่อใหญ่มหา แอดมินประจำช่องนี้ พูดสื่อแล้วก็กำลังจะ นำเสนอ พระสมเด็จแท้ที่หาง่าย สมเด็จแท้ที่หาง่ายสมเด็จแท้ยังมี แต่พระแพงนี่มันหายาก นะครับ สมเด็จนี่มีเป็นล้านองค์นะเพื่อนๆมีเป็นล้านองค์นะ ครูบาอาจารย์ท่านบอกไว้แค่นั้น พ่อใหญ่มหาก็ไม่ได้พูดเองนะครับพ่อใหญ่มหาก็เป็นเด็กนะครับ เกิดได้แค่ห้าสิบการฝนเท่านั้นเองยุคเก้าสิบดังนั้น พ่อใหญ่มหาก็ศึกษาตำรับตำราฟัง ฟังมาเยอะศึกษามาเยอะสังเกตมาเยอะนะครับ แล้วก็สะสมเท่าที่ตัวเองรู้ นะครับดังนั้นให้กำลังใจกับเพื่อนๆนะครับ เพียงแค่ว่าเราเราไม่มโนนะครับเราไม่สร้างภาพเราไม่มโนเราไม่ คิดเองว่าองค์นี้ใช่ไม่ใช่แต่เราคิด ให้อยู่ใน ฐานข้อมูล ที่เรามี ฐานข้อมูล ที่เราได้ศึกษามานะครับ เดี๋ยวเรามาดู ไปพร้อมกันในกล้องขยายกำลังสูงและเพื่อนๆจะได้เห็นนะครับว่าองค์นี้ เป็นพระยุคปลายนะครับ บางคนเห็นแล้วก็ผ่านมือ นะครับบางคนเห็นแล้วจับติดมือวางไม่ลงประหนึ่งว่าท่านคอยท่านรอเป็นเรื่องจริงนะเพื่อนๆ เป็นเป็นเรื่องจริงสิ่งเหล่านี้เดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันนะครับว่าพระที่พ่อใหญ่มหา นำมาแต่ละองค์นี้เป็นเป็นแบบไหนนะครับให้เพื่อนๆได้ดู นะครับ เรามาดูไปพร้อมกันนะครับ เพื่อนๆเรามาดู องค์รวมกันก่อนองค์นี้นะครับ เราจะเห็นเป็นลักษณะเหมือนกับ เหมือนกับหวายผ่าซีกเล็กน้อยนะ ลักษณะเหมือนหวายผ่าซีกเล็กน้อย เห็นไหมครับเนี่ย ตาข่ายเล็กๆที่พระมหาบอกเป็นลักษณะการแตก แตกลายสังคโรคนะครับ เพื่อนๆดู แตกเฉพาะด้านหน้านะเพื่อนๆก็แปลกนะครับสมเด็จวัดระฆังเนี่ย กระบวนการผ่านกรรมวิธีการสร้าง ก็ยังไม่มีใครรู้แน่ชัดว่า คำว่าแตกลายสังคโรคแตกลายงาแตกรากผักชีมันก็ต้องไปทั่วองค์ถ้าได้แตกแล้ว แต่สมเด็จวัดระฆังนี่เมื่อได้แตกแล้วแตกเฉพาะด้านหน้า ด้านหลังไม่แตกนี่ก็ เป็นสิ่งที่ฝืนธรรมชาติโดยกลศาสตร์ควอนตัมของหลักฟิสิกส์เนี่ย ถ้าอันไหนแตกก็ต้องแตกทั่วล่างนะครับ แตกทั่วล่าง นะครับ แต่องค์สมเด็จท่านนี่แตกเฉพาะด้านหน้า นะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูเม็ดมวลสารก้อนมวลสารเห็นไหมครับเนี่ย เม็ดมวลสารก้อนมวลสาร คือเม็ดนี้นะครับ ในขณะเดียวกันเรา ดูอีก นะครับเนี่ยเพื่อนๆดูรอยแตกขึ้นมาเห็นไหมครับ ทีนี้เรา มาดูตรงพระอุระเห็นไหมครับเนี่ย มีร่องรอยเล็กน้อยในร่องรอยนี้ก็จะมีแคลไซต์ผุดขึ้นให้เราเห็นนะครับ เนี่ย ซอกรักแร้ทางด้านขวามือเราซ้ายของพระนี้ยกสูงขึ้นนะครับ เนี่ยดินสอพองเหลืองเห็นไหมครับเนี่ยที่พระมหาชีเนี่ย เนี่ย ก้อนผงพุทธคุณเป็นก้อนนะ แล้วก็มี เศษอิฐพระซุ้มกอกำแพง เห็นไหมครับ เดี๋ยวเรา ไปดูกล้องขยายแบบใกล้ๆกันอีกครั้งหนึ่งนะ เพื่อนๆดูเนื้อเนี่ย เนื้อเขานี่เหมือนเหมือนองค์ ครูเอื้อนะเพื่อนๆถ้ามีโอกาสลองศึกษาข้อมูลค้นคว้าดู องค์ครูเอื้อนะ จะมีเนื้อมีบล็อกพิมพ์มีเส้นบังคับพิมพ์คล้ายกับองค์นี้มากนะ แล้วก็ดูคราบเนี่ยไม่ใช่เป็น รักน้ำเกี้ยงหรือเป็นรักดำ แต่เป็นลักษณะเหมือนกับสนิมน้ำสนิมเหล็กนะเพื่อนๆเกิดขึ้นมาจากด้านใน เห็นไหมครับเมื่อมาเจอความหนาวก็ ยุบตัวพองตัวมาเจอความร้อนก็พองขึ้นนะ แล้วตรงไหนที่เป็นมี น้ำมันตังอิ๋ว แล้วก็ มาเจอกับมวลอากาศที่เย็นอับชื้นก็ก่อให้เกิดนี่แหละครับเขาเรียกว่า สนิมน้ำหรือสนิมเหล็กในเนื้อองค์พระนะ ให้เพื่อนๆได้ สังเกตกันนะครับสิ่งเหล่านี้ เห็นไหมครับนี่เมื่อเกิดขึ้นเนื้อท่านนี้ เหลือง อมชมพูนะครับ นี่คือเนื้อด้านในจากองค์พระนะครับเดี๋ยวเรามาดูกล้องขยายกำลังสูง ให้เพื่อนๆได้เห็นอีกครั้งหนึ่งนะ เป็นองค์ครูของพ่อใหญ่มหาเลยทีเดียวนะครับนี่ตรงนี้ เพื่อนๆดูเป็นไงครับเนี่ย เราจะเห็น เราเห็น ก้อนผงพุทธคุณ ในพระพักตร์เลยใช่ไหมครับเพื่อนๆที่เราเห็น ติดเลยนะครับเนี่ย ก้อนผงพุทธคุณเห็นไหมครับ ในเนื้อพระ เนี่ยรอยปีแยกรอยแตกเนี่ย ไม่เสมอกันนะครับ การแตกเพื่อนๆดูสิครับว่าแตกเป็นธรรมชาติไหมครับเนี่ยนี่คือการแตกเป็นธรรมชาตินี่ละชามสังคโรคนะ ชามสังคโรคเวลาก็แตกก็แตกอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ คลาสสิกไหมครับพวกนี้ ในขณะ ร่องรอยของการ ปีแยกแตกนั้นน่ะก็จะมีคราบแคลไซต์ขึ้นเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย เขาก็จะมีคราบแคลไซต์ขึ้นอย่างเงี้ย นี่คือความเป็นธรรมชาติของท่านนะ เม็ดดำเห็นไหมครับ ขอบเม็ดดำก็จะมีคราบแคลไซต์ขึ้นอย่างเงี้ย นี่คือเม็ดดำ ก็คือเม็ดเหล็กไหลไผ่ดำนะครับแร่ธาตุกายสิทธิ์เนี่ยเห็นไหมครับผุดขึ้น เห็นไหมครับนี่ เราก็จะเห็น เป็นไงครับเพื่อนๆเนี่ยคราบแคลไซต์ขึ้น ในหลุมในบ่ออย่างเงี้ย มันมันเป็นสิ่งมหัศจรรย์เราก็อธิบายยากอธิบายลำบาก ในการก่อเกิดขององค์สมเด็จวัดระฆัง เพราะพ่อใหญ่มหาเชื่อว่าสี่เหลี่ยมชิ้นฟักเล็กๆเนี่ยมีเท้าจตุโลกบาลท่านท่านปกครองจตุแปลว่าสี่ปาระแปลว่ารักษาจตุโลกบาลคือตามรักษาที่ทั้งสี่เป็นเทวดานะเพื่อนๆท้าวจตุโลกบาลนี่เป็นจอมทวยเทพแห่งเทวดาชั้นที่หนึ่งก็คือชั้นชั้นแรกเลยของ ของของคนที่จะไปเกิดบนหก ชั้นเนี่ยชั้นที่ห้า ชั้นที่สี่ชั้นที่สามชั้นที่สอง ชั้นที่หนึ่งชั้นที่หนึ่งก็คือต่ำสุดเอาง่ายๆนะครับเป็นต่ำสุดเป็นเทวดาชั้นต่ำสุดก็คือจตุโลกบาล สี่เหลี่ยมชิ้นฟักก็คือจตุรทิศก็คือทิศทั้งสี่เหมือนเขตพันธสีมานะเพื่อนๆเพื่อนๆสังเกตนะครับโบสถ์เวลาเราสร้างโบสถ์ทำไมเรามีกำแพงแก้วสี่เหลี่ยมครอบรอบขอบพระอุโบสถ เห็นไหมเพื่อนๆ เมื่อฝังเศษพันธสีมาแล้วเนี่ยท่านแสดงว่าท่านชุมนุมเทวดาอัญเชิญท้าวทวยเทพมาปกครองไงครับมาดูแลไงครับเพื่อนๆ เพื่อนๆคงเคยได้ยินตำนานที่ว่าเวลาผีหลอกผีไล่ผีตามเนี่ยให้วิ่งเข้าโบสถ์นะ ผีไม่กล้าเข้าไปผีไม่กล้าตามผีไม่กล้าหลอกนะถ้าอยู่ในโบสถ์เห็นไหมเพื่อนๆในสมัยหนึ่งแม่นาคท่านอารวาสเนี่ย พระเณรในวัดเนี่ยจะต้องวิ่งไปอยู่ในโบสถ์นะ ถ้าอยู่บนกุฏิในศาลานี่ก็ไม่รอดนะโดนแม่นาคนี่เข้าไปกวนเล่นด้วยอยู่เสมอ <laughs> พระเณรต้องไปอยู่ในพระอุโบสถเห็นไหมเพื่อนๆ ขนาดนั้นนะ นั้นในสมัยก่อนนี่โบสถ์ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ นะในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ย ปลายปลายอยุธยาต้นกรุงรัตนโกสินทร์ว่าอย่างนั้นเถอะนะครับกรุงธนนะสมัยช่วงกรุงธนนะปลายอยุธยากรุงธนแล้วก็เข้าสู่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ย โบสถ์เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะเพื่อนๆ คือถ้าหากว่าโจรผู้ร้ายทำผิดอาญาแผ่นดินมาเนี่ยถ้ามาหลบซ่อนในพระอุโบสถเนี่ย ตำรวจหลวงไม่สามารถเข้าไปได้นะ คือคือเข้าไปไม่ได้นะ คือจะจะจับเนี่ย เข้าไปโบสถ์ไม่ได้นะยกเว้นว่า จะต้องได้รับอนุญาตอนุมัติจากสังฆมณฑลสังฆโมสงฆ์ก่อนถึงเข้าไปจับโจรในพระอุโบสถได้นะ คือคือพระอุโบสถเนี่ยเป็น เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ว่าอย่างนั้นเถอะนะครับเพราะว่าอัญเชิญทวยเทพมาปกครองคุ้มครองดูแล ดังนั้นคติความเชื่อที่ว่าสมเด็จวัดระฆังสี่เหลี่ยมชิ้นฟักเนี่ยสี่เหลี่ยมก็มีท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ท่านแรกก็คือ ท่านแรกก็คือท้าวเวสสุวรรณมาเนี่ยมาปกครองทางด้านทิศเนี่ยนี่คือทิศเหนือนะ ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยปกครองพวก พวกพวกยักษ์พวกผีพวกเปรตพวกอสุรกายอ่ะท้าวเวสสุวรรณท่านจะปกครองพวกนี้ ไม่ให้พวกนี้มารังควานได้นะส่วนทางด้านทิศตะวันเนี่ยทิศตะวันออกเนี่ยก็คือท้าว ทัตตรสคนทันวิทยาธรกุมพันเนี่ยท่านจะปกครองพวกเจ้าป่าเจ้าเขาผีสางนางไม้เทวดาฟ้าดินเนี่ยเห็นไหม ท่านจะปกครองพวกนี้ ลุกขะเทวดาภุมมะเทวดาอากาศเทวดาเนี่ยคนทันวิทยาธรกุมพันท่านจะปกครองทางด้านทิศตะวันออก ส่วนด้านทิศตะวันตกนะด้านนี้นะเพื่อนๆเนี่ยทางด้านทิศตะวันตกเนี่ยนี่คือด้านนี้ ทางด้านทิศตะวันตกนี่มุมนี้นะเนี่ยมุมนี้ ก็คือท้าววิรูปักษ์นะท้าววิรูปักษ์คือ เอาง่ายๆก็คือพวกพญานาคนี่แหละครับ พญานาคสัตว์ที่ไปด้วยอกนะสัตว์ที่ไม่สัตว์ที่ไปด้วยอกสัตว์เลื้อยคลานนะเพื่อนๆเอาง่ายๆพวกงูดินงู หรือว่าพญานาคนะ นะพวกที่มี มีเกล็ดแหลมคมอ่ะ เรียกว่าพวกวิรูปักษ์สัตว์ที่ไปด้วยอกไม่ให้มารังควานเราได้ให้ปกป้องคุ้มครองทางด้านนี้ นะส่วนทางด้านทิศทิศทิศใต้เนี่ยนี่คือทิศใต้ก็คือท้าววิรุฬหก พวกครุฑพญาครุฑสัตว์ที่มีเล็บคมกระดูกคมปากคมเนี่ยเห็นไหม ปีกคมทั้งหลายพวกพญาครุฑเนี่ย จะดูแลด้านนี้นะ ดังนั้นสี่เหลี่ยมชิ้นฟักนี้จึงมีความหมายนะ อันนี้คือให้เพื่อนๆได้ได้รู้เบื้องต้นนะเรามาดูด้านด้านหลังกัน ดูด้านหลังที่พระมหาบอกเนี่ยคือไม่ใช่เป็นลักน้ำเกี้ยงนะ ไม่ใช่เป็นลักดำด้วยนะครับเป็นลักษณะเหมือนกับ เป็นเหมือนกับว่าสนิมน้ำสนิมเหล็กเนี่ยที่ก่อขึ้นเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่คือเนื้อ เนื้อที่เราเห็นยังไม่ก่อเกิดสนิมน้ำเนี่ยนี่สนิมน้ำสนิมก่อเกิดอย่างเงี้ยเห็นไหมเพื่อนๆคลาสสิกนะเป็นเม็ดขึ้นมาเหมือนเม็ดเหล็กไหลไพดำเลยนะ แดงดำขึ้นมา ต่อไปอีกร้อยปีเนี่ยพระมหาว่าองค์เนี้ยจะปกคลุมไปด้วย ลาดำนี้นะครับ ลาดำลาแดงเนี่ย ก่อนที่เขาจะดำเขาจะแดงก่อนเห็นไหมเพื่อนๆนี่ เป็นธรรมชาติของ ของธรรมชาตินะที่เขาสร้างขึ้นนะครับเพื่อนๆ คลาสสิกไหมครับ เมื่อเขาเกิดเชื้อราแดงแดงแล้วก็จะดำ เหมือนเราเอาข้าวไปตากแห้งอ่ะเพื่อนๆข้าวที่เราตากแห้งเนี่ยถ้าเขาถูกองค์ความอับความชื้นเนี่ยก็จะแดงก่อนขึ้นเชื้อราแดงแดงอมชมพูต่อไปเชื้อรานั้นก็จะดำในที่สุดเห็นไหมครับเพื่อนๆไม่ต่างกันกับองค์นี้นะ นี่แหละเมื่อเรากินข้าวโพดนะอ่ะพ่อใหญ่มหาเนี่ยเป็นคนบ้านนอกเป็นเด็กบ้านนอกเรากินข้าวโพดแม่ต้มข้าวโพดให้กินพอเรากินข้าวโพดเสร็จเราโยนแกนทิ้งแกนข้าวโพดอ่ะ หลังจากนั้นไม่นานนะครับแกนข้าวโพดขึ้นเชื้อรา ขึ้นเชื้อราแล้วก็ก็จะออกแดงอมชมพูหลังจากนั้นเชื้อราก็จะสีดำ ถูกต้องไหมครับเป็นดอกดอกโอ้ดอกเชื้อราเลยนะ เนี่ยเนี่ยถ้าใครเป็นเด็กบ้านนอกชนบทจะรู้ความหมายที่พระมหาพูดดีเนี่ยเห็นไหมครับ ต่อไปก็จะแดง แดงแล้วก็จะดำดำอย่างเงี้ยเนี่ยที่เขาดำขึ้นมาอย่างเงี้ย คลาสสิกนะองค์เนี้ยเห็นไหมเพื่อนๆองค์นี้พระบ้านๆนะคือถ้าถ้าไอ้พวกขายพระพวก ตลาดพระเขาเห็นเขาก็ก็ก็มองผ่านนะไม่ว่ากันนะ ไม่ว่ากันนะแต่สำหรับชาวบ้านอย่างพ่อใหญ่มหาเนี่ย เจ็บเลยนะครับเจ็บอย่างเร็วนะอย่างเงี้ย เก็บเลยเก็บเงียบนะอย่างเงี้ย ที่เรามาดูด้านข้าง เรามาดูด้านข้างกันนะครับ ความเป็นธรรมชาติด้านข้างท่านเป็นอย่างนี้นะครับ เราเห็นใสๆขาวๆเนี่ย คือเนื้อด้านในพระนะ เนื้อด้านในพระก็เป็นแบบนี้ เห็นไหมครับเนี่ยนี่คือเม็ดพระธาตุผุดขึ้นมาแล้ว เนี่ยเราเห็นขาวๆคราบแคลไซต์นะ ขาวผุยผุยเหมือนผุยหิมะเนี่ย บางท่านเรียกว่าฟองเต้าหู้เนี่ยนะครับเนี่ยมีเส้นผงพุทธคุณผุด แทรกขึ้นมาเงี้ยเห็นไหมเพื่อนๆสั้นเลยนะเพื่อนๆเนี่ย คล้ายๆกับเป็นเป็น เกศาของเจ้าพระคุณสมเด็จเห็นไหมเพื่อนๆนี่โผล่ขึ้นมาเนี่ย ตั้งขึ้นมาเลยนะอย่างเงี้ยเพื่อนๆเขาเรียกว่าในวงการเราเส้นพุทธคุณนะ เนี่ยเห็นไหมครับแตกเป็นสายเลยนะนี่นี่คือแคลไซต์ แคลไซต์อนาคอนไนต์เนี่ยเป็นสายเหมือนแบบสายเกลือแร่นะสายแร่เลยนะ ที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกเห็นไหมครับ ดูแล้วในคลาสสิกนะองค์เนี้ย สวยงาม เพื่อนๆดูนะครับเขาเกิดขึ้นนี่ เป็นสายเลยนะนี่เป็นเส้นผงพุทธคุณนะเพื่อนๆ เนี่ยก้อนมวลสารก้อนนี้ยุบยุบปุ๊บคม ปากหลุมปากขอบมวลสารก็จะคมอย่างเงี้ย เห็นไหมเพื่อนๆ คลาสสิกไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ยคลาสสิกมากเลยนะอย่างเงี้ย ดูสิครับนี่คือด้านข้างนะ ก้อนมวลสารทุกก้อนเมื่อยุบเข้าไปแล้วในคอก็จะคมอย่างเงี้ยเพื่อนๆเนี่ยพ่อใหญ่มหาจึงบอกว่าส่องพระบ้านไงครับพระแบบบ้านๆนะ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับองค์นี้ ถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับถือว่าเรามา แลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันนะครับ พ่อใหญ่มหาก็ เป็น คนบ้านๆนี่แหละครับวันนี้เสาร์อาทิตย์นะครับ วันวันหยุดหยุดหนึ่งวันนะ อาทิตย์หนึ่งทำงานเจ็ดวันนะ แต่ว่าบางวันก็หกทำงานหกวัน วันนี้วันเสาร์ได้หยุดพักอยู่บ้านทำคลิปวันอาทิตย์ก็ต้องไปสอนหนังสือต่อภาคพิเศษนะ นะครับนี่อย่างเงี้ยเพื่อนๆดูนะครับ วันอาทิตย์เนี่ย พวก ครูเขามาเรียนอาวุธบริหารการศึกษาอบตอบจกำนันผู้ใหญ่บ้านนี่มาเรียนปริญญาตรีรอบเสาร์อาทิตย์นี่เยอะนะตอนเนี้ย ผู้ใหญ่มหาเห็นอายุหกสิบปีแล้วนะหกสิบสองปีมาเรียนปริญญาตรีนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านนะ เป็นกำนันอย่างเงี้ยก็มี มาเรียนภาควิเศษท่านทำงาน จันทร์ถึงศุกร์ วันอาทิตย์ก็มาเรียนก็ถือว่า สร้างแรงบันดาลใจให้กับพ่อใหญ่มหามากเลยนะ เราคิดว่าเราเหนื่อยเราคิดว่าเราอายุมากนะแต่พอเราไปเจอลูกศิษย์เราอายุมากกว่าเราอีกนะเพื่อนๆไปเจอลูกศิษย์ที่อายุมากกว่าเราอีกเวลาคุยกับท่านเนี่ย คือเวลาบัณฑิตเวลาคน เขามา คิดบวกเวลาคนเขา สร้างกำลังใจให้กันเนี่ยเขาจะพูดแต่สิ่งดีๆนะเพื่อนๆพ่อใหญ่มหาสังเกตดูนะ ถึงแม้ว่าพวกท่านจะอายุมากมาเรียนหนังสือแต่พวกท่านคิดบวก เวลาเจอครูบาอาจารย์เราพูดแต่สิ่งดีๆให้กำลังใจ มันเกิดพลังดึงดูดสิ่งที่มันแบบ เรียกว่าพลังจักรวาลน่ะ พลังสิ่งที่ คนเขาสร้างไว้ในมุมดีๆเนี่ยมาหาตัวเรา นะครับทำให้เรามีกำลังใจขึ้นเยอะนะ เนี่ยเพื่อนๆดูดูสิครับ ดูเนื้อพระแท้สิครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย คลาสสิกไหมครับ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆดูสิครับ อย่างนี้พ่อใหญ่มหาเห็นเนี่ยเก็บเลยนะเพื่อนๆเห็นเนี่ยเก็บเลยนะถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับอย่าปล่อยให้หลุดมือนะครับ ถึงแม้ว่าพระแท้ต้องขายได้โอ้ขายไม่ได้ไม่ได้เป็นพระแท้หรอกเราอย่าไป อย่าไป อย่าไปจิตตกกับพวกนี้นะเพื่อนๆอย่างเงี้ยดูเนื้อเขาสิครับดูเนื้อผิวเขา แท้ไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ย เพื่อนๆดูดูดินสอพองเหลืองเม็ดเหลือง เห็นไหมเพื่อนๆนี่เป็นเม็ดเหลืองเลยนะ อย่างเงี้ย ดินสอพองเหลืองเนี่ย ดูสิครับ โอ้โหเจออย่างนี้แล้วเก็บอย่างเดียวนะครับ เอาละครับเพื่อนๆโชคดีนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันในครั้งถัดไป ทำอะไรก็ให้ราบรื่นทำอะไรก็ขอให้สำเร็จ สิ่งใดสิ่งนั้นจงสำเร็จทุกประการนะครับ ธรรมะสวัสดีครับ